นี่ก็เป็นการบำรุง บำรุงใบบำรุงดอก บำรุง พืชเขียวสว่างสังเคราะห์เนาะพี่น้อง เฮาได้สังเคราะห์จากธรรมชาติ ก็คือเป็นการสังเคราะห์แสงสว่าง นี่ก็เพื่อเฮ็ดให้หมากเฮาดกหนาดีเนาะ เฮ็ดจากธรรมชาติ เฮ็ดด้วยภูมิความรู้เฮาเองเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งมาชมนำกันก็ถือว่าได้รับผลดี เฮ็ดให้ต้นไม้หมากไม้เฮาดก แล้วก็จับเนาะ ต้นอื่นๆก็กำลังจีดอกออกหมากมาพี่น้อง สุดยอด สุดยอด สกัดจากธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ่ได้มีสารพิษหรือว่าสารเคมีใดๆ การเฮ็ดสังเคราะห์แสงก็มีน้ำปลาข้าวปีกะปิ แล้วก็ไข่นะพี่น้อง แป้งนัวเฮามาผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตากแดดไว้ให้ได้ประมาณหนึ่งเดือน เฮาก็สามารถมาฉีดหรือว่าบำรุงพืชผลไม้ของเฮานะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดให้มันมีการออกดอกออกหมากแล้วก็ดกดีจับดี อันนี้ก็กำลังดอกเต็มขึ้นมาเลยเด้อ ผ่านมาน่ะมีแต่หล่น มีแต่หล่น มีแต่หล่น วันนั้นก็เลยเข้าไปเบิ่งไปชมแล้วก็เรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ปรากฏผลออกมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไผก็ลองเฮ็ดลองทำเด้อตามที่ข้อยบอกข้อยว่า อันนี้ก็กำลังดอก ขนาดต้นอันนี้นะ แต่กี้ก็บ่เคยนี่เด้ก็เป็นดอกออกหมากออกมาแล้ว เป็นภูมิต้านทานในการเรียนรู้เนาะพี่น้อง เรียนรู้จากเพื่อนๆที่ว่าเพิ่นส่งความรู้หรือว่าแบ่งปันความรู้ความสามารถให้เพื่อนๆเนาะพี่น้องทาง YouTube หรือว่าอื่นๆเนาะ เฮาก็สามารถเรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติเบิ่งตามความเป็นจริงกับได้ปรากฏผลออกมาแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า จากธรรมชาติล้วนๆเนาะพี่น้อง บ่ได้มีสารพิษหรือว่าเคมีใดๆเจือปนเนาะ อันนี้สิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นก็คือตัวนี้เนาะ เฮ็ดให้เราเห็น เฮ็ดให้เราเชื่อ พี่น้องก็เคยเห็นแต่กี้มันละบ่จับ บ่จับข้อยว่าตลอด เดี๋ยวข้อยมาใส่สูตรตัวนี้เข้ามาใส่ก็เลยแบบนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เด้อจ้า